ยืนนะครับผม โอ้ ถ้ามาหน้าฝนนี่โอ้ยเขียวชอุ่มคักเลยนี่ หน้านี่ก็ยังอันนี้ดูเขียวอยู่ นะครับผม บรรยากาศบรรยากาศ มากับบ่ได้โทรหาหมู่หาพวก ครับไม่โทรหากันเถอะ หมู่ก็อยู่บ้านโซ่งบ้านโซ่งน้ำยืน แม่นเขาน้ำแม่นเขานี่บ่แม่นเขา แม่นฟ้าน้ำยืนยืนบ่นี่ โอ้เขาน้ำยืนอยู่ เอา ผ่านร้านปอเฟอร์นิเจอร์อยู่ หมู่เรียนปวสนำกัน ไปเรียนเทคโนคนนำกันอีก โอ้มักแนวนี้มา อยู่สิอยู่ทิศอยู่เฮ็ดอยู่ทุ่งนาก็ดีดีโล่ง ปลอดโปร่งดี โล่งแจ้ง มีแต่ไร่มัน ไร่มันไร่อ้อย สวนยาง โอ้นี่เขื่อนขนุนออกไปนี่ นี่แถวติดชายแดน เลยสุดนี่ เขื่อนขนุนเขื่อนขนุน เอาเขื่อนเป็นน้ำคลองกันเขตชายแดนไทย เขมร นะ ข้ามคลองไปก็เป็นเขมรเลย นี่บ้านภูผาหมอก เนี่ยบ้านภูผาหมอกตำบลภูผาหมอกอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่บ้านภูผาหมอก แต่ก่อนมันก็สิมีหมอกลายแล้วเป็นหมอกเป็นภูเป็นผา นะเป็นที่สูง นะ ตอนนี้ก็ห่างจากเขาไปหาประมาณ20 กิโลประมาณ20 กิโลนะ ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุโอ้สวัสดีปีใหม่
ไปหาเล่าอยู่บ่
ไปก่อนเลยค่อยแวะพาเนี่ยไปเงินก่อน ขอบบันดาลแล้วครับผมบันดาลบันดาลเนี่ยบันดาล ข้ามาค่อยแวะ
ด่านขวามือ
เอ็มร้อยสักแพ็คหนึ่งไม่เป็นไรหรอกแวะมา มีด่านนี่ก่อนนี่โอ้ไม่มีเขาจุดตรวจบริการประชาชนช่วงปีใหม่ นะครับ จุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ถือว่าดีนะครับ แต่คนระมัดระวังนะครับขับขี่ปลอดภัยทุกคน
ด้านใต้
นะครับด่าน ตอนนี้โรงเรียนนะครับโรงเรียน
ด้านสองวัด ด่านก็อยู่ด้านไหนด้าน
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ นะ วัดบันด้านนี้ คุณลุงปังเกอร์มันอยู่อันนี้
ศาลา
ขอบ เดี๋ยวกลับมาพระมึงดานนี้มึงลุงบังเกอร์ ลุงบ่ไพ่เขาเจ้า12เหลือ7โดดไปโดดมาอยู่โอ้ยขอบคุณยังเป็นกำลังใจอยู่7 ล้านดวงใจยังอยู่ครับ7 ล้านดวงใจยังอยู่นะครับยังอยู่เป็นหมู่อยู่นะครับ อันทักทายพวกคุยมาเลยครับทักทายวันนี้เด้อเป็นกำลังใจนะก็ฝากกดไลค์นะครับนะ ทักทายมาให้กำลังใจบางคนจอดยาวนะจอดให้กำลังใจนะครับ เอามือถือมันผมเป็นอ้าวตายต่อตายต่อ10 คนมา10 คนมานะ มีปัญหาตอนนี้เข้าเขตน้ำยืนแล้วครับ ข้ามสะพานไปกับเข้าเขตสู่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีแล้ว นะเข้าเขตนะ มาไปส่งที่นี่เพิ่นนะ ไปเมืองบ้านเมืองซองเพิ่นนะครับห้วยดานห้วยดาน นะครับผม ออกมานี่ว่าถึง20 นาทีที่เขาออกมาจากหม่อง ปั๊มน้ำปั๊มปตทที่ไหลมานี่ ไหลได้แค่10 นาที42 วินาที ถือว่าโอเคอยู่เร็วเติบอยู่ ตอนนี้ก็สิมีด่านอีกหนึ่งด่านแนวใดนี่
โอ้ยผับปลา
ป้าป้าบ่
ปลาปีใหม่
ป้าป้าปีใหม่บ่
10 บาท
อ๋อป้าป้าปีใหม่
10 บาท20 บาท
เดี๋ยวผมจะ
เน้นจกเน้น โอ้
อ๋อ